ได้มา
แอบมาเล่นน้ำอีกแล้ว
ได้เดี๋ยวดีเอง
มาเล่นน้ำอีกแล้วเอา มาสาดน้ำใส่เฮ็ดหยังเนี่ยมันสิเปียกมาดาปัวปัวปัว มันเล่นน้ำแล้ว มาดามันลอยมาเล่นน้ำอีกแล้วเอาเอา เอาเอาเอา มันบ่แม่นสงกรานต์เด้เนี่ยอย่ามาสาดใส่
สงกรานต์
มันปีใหม่ปีใหม่อยู่มันบ่แม่นสงกรานต์
อีหยังสงกรานต์
เอาสาดใส่เจ้าของแล้วสมน้ำหน้าลวด <laughs> สมน้ำหน้าลวด <laughs> อย่าสาด อย่าสาด ปัวปัวปัวมันลอยมาเล่นน้ำแล้ว เอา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 พอสิเปียกมาดา อย่า <laughs> น้องมาดา ช่องอาริยามาดาใช่ไหมมาดา
ไม่ได้
ช่องอาริยามาดาไปก่อนนะบ๊ายบายก่อนเร็ว
ไม่ต้องมาบ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็วๆยกมือขึ้นบ๊ายบาย
บ๊ายบาย